สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมาลดราคาพิเศษสำหรับรถยนต์คันนี้เลยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ติดสีเดิมทั้งคันนะคะ ไมล์แท้เพียงแค่ประมาณ 90,000 โลนะคะ แล้วก็มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ เป็น Honda CR-V นะคะ 1.6 EL นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดเครื่องดีเซล ต้องบอกว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เนี่ยเป็นปี 2018 นะคะ แล้วก็มีประวัติเช็คศูนย์ให้หมดเลย เกียร์ก็เป็นตัวเกียร์ตัวใหม่แล้วนะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็เป็นเบาะ 7 ที่นั่งด้วยนะคะ คือนั่งกันไปได้แบบว่าครบๆเลย ภายในห้องโดยสารกว้างมาก ก่อนที่เราจะฟังราคาพิเศษเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ คันนี้เนี่ยรอฟังราคาเลยนะ เพราะว่าหญิงจะลดราคาแบบว่าจุกๆไปเลย ราคานี้พิเศษมากๆ ไปชมกันเลย หน้ากระจังนะคะ ก็จะเป็นตัวโฉมใหม่ตัวนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพสวยมาก เครื่องดีเซล Honda เป็นอะไรที่ใช้งานง่ายแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะคะ แม็กก็จะเป็นตัวลายนี้เลยนะคะ ตอนนี้ตัวยางเนี่ยก็ใช้เป็นของยางมิชลินนั่นเองนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปชม ภายในตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะก็คือเป็นรถสีบรอนซ์เนาะดูแลรักษาง่ายนะคะ ไม่ต้องล้างเบาะตัวรถเนี่ยก็ดูไม่เก่านะคะ บอกเลย เพราะว่าหญิงชอบมากรถสีนี้นะคะ คันนี้เนี่ยก็คือใช้เป็นตัว Engine Start นะคะ นี่เลยแล้วกุญแจก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัย multifunction เนี่ยมาครบหมดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ให้ดู ลักษณะของตัวพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยยังใหม่มากๆนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ อันนี้หญิงซูมให้ดูชัดๆเลยว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยคือไม่ได้มีรอยลอกหรือรอยแบบคราบสกปรกอะไรเลยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นหนังที่แบบยังดูดีอยู่เลยนะ สภาพดีมาก แล้วก็เลขไมล์นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยเนาะประมาณ 90,000 กิโลนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยตัวหน้าจออะไรเนี่ยก็มาพร้อมด้วยแมปหมดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมาฟังก์ชันก็จะครบตามนี้เลยนะคะแล้วก็ถัดมาเป็นลักษณะของตัวเกียร์นะคะ เกียร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้งานง่ายเพียงสวิตช์ก็คือแค่เราสัมผัสนะคะ ก็คือ เราก็จะเปลี่ยนเกียร์ได้เลย ใช้งานง่ายมากนะคะ เดี๋ยวหญิงเข้าเกียร์ R ให้ดูนะคะ เกียร์ถอยหลังนะคะ ก็มาพร้อมด้วยกล้องถอยหลังหมดแล้วนะคะแล้วเวลาเราจะเข้า P เนี่ยเราก็แค่กดสวิตช์ตัว P เท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะไฟตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนสถานะให้เราเลยนะคะแล้วก็เบรกเนี่ยก็เป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ นี่เลย ระบบประหยัดพลังงานก็มาครบๆเลย คันนี้นี่มีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดเลยนะคะ คุณลูกค้าดูแลรักษาง่ายมากเดี๋ยวเราชมตอนหน้ากันหมดแล้วนะคะ เบาะก็จะเป็นลักษณะสวยแบบนี้เลยนะคะ เสียงเครื่องเนี่ย ถ้าได้ยินนะคะ อาจจะได้ยินเสียงตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ แต่ว่าเครื่องเนี่ยเสียงเบามากนะ เพราะว่าดีเซลตัวเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นเครื่อง 1.6 นะ แต่ว่ากำลังแรงม้าแรงบิดเนี่ยขับสนุกมาก แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ แล้วเสียงเครื่องเนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็นดีเซลเนี่ยไม่ทราบเลยนะคะ เพราะว่าเสียงเบาเลย ดีเซลรุ่นก่อนเนี่ยเขาจะดังกว่านี้เยอะ เดี๋ยวเรา ไปชมตอนหลังกันเลยนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวหญิงแจ้งราคาพิเศษนะคะ ใครหารถ SUV ที่เป็นเครื่องดีเซลนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ เบาะเนี่ยก็เป็นเบาะ7ที่นั่งเลยนะคะ หากไม่ใช้งานเนี่ยก็สามารถพับราบได้เลยนะคะ เดี๋ยวหญิงให้ดูนิดนึงและคันนี้เองนะคะ ลืมแจ้งไปเลยว่าคันนี้ก็มาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ คือใช้งานง่ายจริงๆ ดูแลรักษาง่ายเลย แอร์เนี่ยเขาก็แยกส่วนให้ครบหมดแล้วนะคะ เราด้วยความที่ไม่ค่อยได้ดึงเบาะหลังลงนะคะ ก็ดึงพลาดนิดนึงเนาะ นี่ค่ะก็คือพับราบได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วแอร์เนี่ยก็เป็นแยกส่วนด้านหน้ากับตอนหลังครบหมดแล้วนะคะ นี่เลย ใช้งานง่ายนะคะ เราก็ขับง่ายเยอะ เวลาเดินทางไกลเนี่ยต้องบอกเลยว่ารถ SUV เนี่ยเวลาเราขับเดินทางไกลเนี่ยรู้สึกว่าทำให้เราอ่ะไม่เหนื่อยมากแล้วก็ไม่เพลียมากนะคะ เพราะว่าคันนี้หญิงก็เอาไปต่างจังหวัดบ่อยนะ เพราะว่าด้วย1กำลังแรงม้าแรงบิดนะคะ2ในเรื่องของ การประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็3เนี่ยเวลาเราขับเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่เหนื่อยนะคะเดี๋ยวเราพาชมรอบคันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนที่จะเน็ตราคาพิเศษกันนะคะ สีสวยแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เนี่ยต้องแจ้งเลยว่าติดสีเดิมเลยนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ มาฟังราคาพิเศษกันเลยนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เนี่ยราคาก่อนลดราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ 1,150,000 ต้องแจ้งว่าถ้าลูกค้าเครดิตดีเนี่ย 1,150,000 เราสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ 21,000 แต่วันนี้มาเจอกับหญิงนะคะ ราคานี้หญิงไม่ขายค่ะสำหรับคุณลูกค้าของหญิงนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2018 เครื่องดีเซลตัวท็อปนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้นะคะแล้วก็ติดสีเดิม คันนี้เนี่ยหญิงขายในราคาเหลือเพียงแค่ 1,099,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าและราคานี้นะคะก็เช่นเดิม เครดิตดี จัดเต็มได้เลยผ่อนอยู่เพียงแค่ 20,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รถสภาพสวยๆประหยัดน้ำมันแบบนี้ไปใช้เลยนะคะ คุณลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ต้องรีบเข้ามาจับจองเลยนะ แบบนี้นี่หมดแล้วหมดเลยนะคะ หาเข้ามายากมากนะคะ ตัวเครื่องดีเซลสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ และที่สำคัญสีนี้เนี่ยเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมาก ถึงแม้ไม่ล้างรถนะคะ คนอื่นเนี่ยก็ดูไม่รู้เลยว่ารถของเราเลอะไม่เลอะนะคะ แล้วแถมสีเนี่ยก็เป็นแบบ สีที่ไม่มีวันเก่า สีที่ไม่มีวันเฟดสีที่ไม่มีวันเหลืองนะคะ เพราะว่าเขาจะคงตัวที่สีแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ รีบเข้ามาจับจองเลยนะ และที่สำคัญนะคะ นึกถึงรถสวยสภาพดีต้องที่นี่เลยค่ะ 19 โพธิ์ศรีทองนะคะ และคุณลูกค้าไม่ว่าจะอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานนะคะ คุณสามารถซื้อรถกับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราได้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ซื้อรถกับที่ร้านเราเนี่ยไม่ต้องกลัวในเรื่องของเชื้อโรคเลย เพราะของเรามีบริการฆ่าเชื้อโรคนะคะ และหากไม่สะดวกที่จะลงมารับรถที่กรุงเทพนะคะ สามารถสอบถามขั้นตอนและกระบวนการเพิ่มเติมได้นะคะ อย่าลืมนะคะ สิ่งสุดท้ายแล้วถ้าชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ และได้ราคาพิเศษแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าของหญิงเนี่ยต้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้พร้อมกับราคาพิเศษเรื่อยๆนะคะ วันนี้หญิงไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย